เนี่ยปลาช่อนเนี่ย ตีได้ป่ะ <laughs> เจอหมายเด็ดเจอหมายเด็ด ใส่กบยางเลย
เย็ด
อุ้ยกัดจริงๆด้วยเนี่ยดู อุ้ยตรงหน้าตีกบยางก็ยังได้นะปลาช่อนทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยริมๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไอ้ตัวนี้ก่อน
เดินมาเจอหมายน้ำไหลครับ
อุ้ยกัดเยอะปลาอะไรวะ เหมือนเป็นปลานิลว่ะ อุ้ยนี่ <laughs> โอ้ยปลาบานเลย อุ้ยปลาผอม <laughs> ปลาผอมอ่ะดูดิ <laughs> ปลาโคตรเยอะเลยกระดี่จะเต็มครับผมนี่ <laughs> นะช่องน้ำไหลปลาอย่างเยอะเลย โอเคครับผม